คราบเค็มเกลือ ดูดิ นกเยอะมากเห็นไหมนกโคตรเยอะเลย โอ้ยสวยมาก ดูดิ เป็นกีฬาสนามกีฬาอเนกประสงค์เป็นสนามบาสสนามฟุตบอลได้เป็นสนามทะเลตอนนี้ดำมากนะ โดน นี่ขนาดมีแสงแดดนะดูน้ำอยู่นี่เนี่ยนะเป็น layer เห็นไหมโคตรสวย ร่องลึกของเรือ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตนะครับ ดูพระอาทิตย์ตกครับสวยมากข้างนอก สวัสดีครับทุกคนพบกับมิสเตอร์วันชาวเรือนะครับนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญครับวันนี้เป็นวันที่แปดในการข้ามมหาสมุทรไปด้วยกันแล้วนะครับเรามาครึ่งทางแล้วครับตอนนี้เรือล่องอยู่กลางทะเลครับพรุ่งนี้จะจะจอดที่ประเทศคอสตาริกานะครับ ดูในแผนที่นะ นี่พรุ่งนี้จอดคอสตาริกาตรงนี้นะครับ ความเร็วเรืออยู่ที่ สิบสองจุดห้า นอตเอ้ยทำไมวันนี้วิ่งช้าจัง ความลึกทะเลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ ฟุต เอ่ออยู่ที่ประมาณ เกือบห้าเกือบห้ากิโลนะสี่กิโลกว่าสี่กิโลแบบสี่กิโลแปด สี่พันแปดร้อยเมตรประมาณนั้นนะ เรายังคงอยู่ใน ช่องร่องลึกตรงนี้นะที่ยาวๆมาตรงเนี้ยเนี่ยเราพรุ่งนี้จะจอดที่ คอสตาริกานะครับ เดี๋ยวเปิดไปดูช่องยี่สิบสี่ ช่องยี่สิบสี่จะเป็นหัวเรือนะครับ โอเค โอ้วันนี้ บรรยากาศดีมากเลยอะ ข้างนอกบรรยากาศดีมากไปดูไปดู ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้ตรงนี้เป็นไอ้นี่หมดเลยนะแบบคราบคราบเค็มเกลือ ดูดิ น้ำสวยมากวันนี้ อ๋อแดดมาทางหัวเรือนี่หว่า ไม่ได้สาดข้างเรือ เอ้ยมีนกจับปลาเห็นไหมนกมันมาเพราะว่าเอ่อมีชายฝั่งตรงคอสตาริกา สดใสมากค่ะสดใสมาก นกเยอะมากเห็นไหมนกโคตรเยอะเลย สวยไหม เจอโลมาด้วยโชคดีผมเปิดกล้องไว้พอดีนะ แล้วก็มาพอดีผมกดอัดพอดีโชคดีโชคดีมากเป็นโลมาน่าจะเป็นแม่ลูกนะ เดี๋ยวเราไปซ้อมหลังเวทีครับ เดี๋ยวซ้อมส่วนตัวแป๊บหนึ่งวันนี้มีสองโชว์ตอนค่ำนะครับ ไปกินข้าวเที่ยงมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้เอ่อบ่ายโมงครึ่ง อากาศดีมากข้างนอก ก็เห็นพวกแขกมาอาบแดด อากาศดีมากเลยไปดูข้างบน นี่ตกลงไปจากชั้นสิบสองนี่ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าเจ็บนะ แต่ว่ามีเจ็บแน่นอนอ่ะ เคยมีคนเอ่อตกกลางช่วงกลางวันเนี่ยแหละ แต่ว่าช่วยได้นะ โอ้ยสวยมาก ดูดิ โคตรสวย สีน้ำอ่ะเดี๋ยวที่แบบเรือแหวกน้ำไปแล้วมันเป็นฟองอากาศเห็นไหมแล้วมันจะเป็น layer ลึกลงไปข้างล่างที่เป็นแบบขาวๆแล้วแล้วน้ำทะเลมันเป็นสีครามใช่ไหมสวย ถ้าเรามองตรงไปข้างหน้าครับ นั่นคือมหาสมุทรแปซิฟิก ตรงไปก็คืออ่าไปสุดที่ญี่ปุ่นที่ไทยเลยนะแต่ญี่ปุ่นไปถึงสุดเอ่อฟิลิปปินส์ทะเลจีนใต้ฝั่งนั้นเลยนะ แต่ว่า อย่างใช้ถ้าเครื่องบินบินข้ามอ่ะก็ประมาณ เอ่อสิบสองชั่วโมงถึงสิบหกชั่วโมงประมาณนั้นนะ แล้วแต่ขึ้นที่ไหน ไกลมากไกลมากคือสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วใครจะไปรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่างใช่ไหมคือ มนุษย์สำรวจแค่นิดเดียวเองอ่ะ แปซิฟิก เรือหลายคนถามว่าเรือวิ่งในมหาสมุทรอินเดียบ้างไหมไม่ได้วิ่งนะครับไม่ได้ล่องแถวนั้นนะ ส่วนใหญ่จะล่องแค่ อ่า แคริบเบียนแอตแลนติกกับแปซิฟิกแล้วก็เมดิเตอร์เรเนียน มหาสมุทรอินเดียเนี่ยมีไปบ้างนะแต่แต่ไม่เยอะ ลำอื่นอาจจะเป็นลำอื่นนะ ตรงนี้เป็นดาดฟ้าท้ายเรือนะครับมีทิปจำลองหน้าผาปีนหน้าผานะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเป็นสวนน้ำของเด็กนะเหมือนเป็นของเด็กประมาณ แล้วตรงนี้ก็มีสนามเป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์เป็นสนามบาสสนามฟุตบอลได้เป็นสนามอะไรได้ปรับได้นะครับ เคยถ่ายลงแล้วอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ล่องข้ามมหาสมุทร ฝั่งตรงตรงนี้เป็นสนามตีกอล์ฟฝึกตีกอล์ฟ นี่ เห็นไหมเป็นหลุมหลุมจำลอง แล้วก็ที่เป็นสีเอ่อขาวกลมๆนี่เป็นที่รับสัญญาณสัญสัญญาณดาวเทียมนะครับ ตรงนี้ก็มีตรงหัวเรือก็มีที่รับสัญญาณดาวเทียมนะ ลมแรงมาก ขออภัยเสียงลมลมแรงมาก มีนกเนี่ยนกนกเยอะมากเห็นไหม แต่ว่าตรงนี้จริงๆอ่ะมันเป็นทะเลลึกนะห้าพันเมตรอ่ะ เอ่อส่วนหนึ่งมันใกล้ชายฝั่งด้วยนกอาจจะแบบบินมาไปกลับได้ถ้าอยู่กลางมหาสมุทรอย่างแอตแลนติก ไกลๆออกเรือออกไปสองสามวัน จากฝั่งเนี้ย นกไม่บินแน่นอน มีนกหลงทางเหมือนกันนะคือแบบ อ่าอย่างที่ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะตอนนั้นอ่ะ แบบหลงทางนกมาอยู่บนเรือนะเพราะว่ามันมีสวนกลางเรือตอนนั้น โอเอ่อ Symphony of the Sea จะมีสวนกลางเรือแล้วก็นกแบบเหมือนได้ไปเที่ยวสเปนด้วย นกก็ไปอยู่ในสวน สวนกลางเรือส่วนหนึ่งก็แบบดาดฟ้าแล้วพวกเนี้ย อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ แปดสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์หรือว่า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะ พรุ่งนี้จอดที่คอสตาริกา มีมีทุกชั้นตรงทางขึ้นบันไดเนี่ยจะมีแบบเปลฉุกเฉินแบบนี้นะ แล้วก็มีโทรศัพท์โทรฉุกเฉินได้ ทะเลตอนนี้ดำมากนะ โดน นี่ขนาดมีแสงแดดนะแต่ดูดิ ส่วนหนึ่งก็คือด้วยความลึกแล้วก็การสะท้อนแสงการกลืนแสง ลึกมาก เราวิ่งเอ่อเราล่อง ตรงร่องลึกตรงนี้สามวันละ เออประมาณ สามวันละ มีคำถามถามว่าเรือเสียกลางทะเลบ้างไหม เรือสำราญเนี่ยยากครับที่จะเสียกลางทะเลแต่เรือเดินสมุทร ประเภทอื่นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เรือสำราญเนี่ยอย่างอย่าง ทำ ทำตลอดสัญญาหกเจ็ดเดือนเนี่ยไม่เคยเสียเลยครับ วิ่งตลอด แล้วก็อีกอย่างเนี่ยบนเรือมี engineer มีวิศวกรมีช่างเครื่องมีอะไหล่สำรองสำรองบางส่วนด้วยนะ พวกเอ่อ engineer เยอะมากครับ ส่วนใหญ่มาจากแบบโครเอเชียรัสเซีย นะ รู้สึกว่ามีบริษัทเดียวที่รับคนไทยตอนนี้คือ เอ็ม เอส ซี นะ เรือสำราญนะ Royal Caribbean เนี่ย ผมไม่ได้ข่าวว่ารับนะเห็นเห็นรุ่นน้องเคยสมัครเขาบอกว่าไม่รับนะ แต่พวกเรือสินค้าเรือน้ำมันเนี่ยอาจจะเยอะมากๆแต่เรือสำราญเนี่ย พวกช่างอะไรคือผมไม่รู้ว่าอาจจะเกี่ยวกับการเซ็น สัญญาหรือว่าการทำงาน เอ็ม โอ ยู ร่วมกันอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ดูน้ำอยู่นี่เนี่ยนะเป็น layer เห็นไหมโคตรสวย ตอนนี้เรือไม่ได้วิ่งเต็มกำลังมากครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะใกล้จะถึงแล้วจริงๆมันมีกำหนดการของมันเราไม่ต้องแบบไม่ไม่จำเป็นต้องไปถึงก่อนเวลานะ ก็ ส่วนหนึ่งก็ประหยัดพลังงานด้วย ปกติเรือสำราญเนี่ยกินน้ำมันชั่วโมงละ ห้าพันห้าร้อย ลิตรเลยนะต่อชั่วโมงนะเพราะว่าต้องปั่นไฟด้วยอะไรด้วย ตอนนี้คลื่นมาจาก กาบซ้ายเรือนะครับเฉียงมาจากข้างหน้าตรงนั้น อย่างที่บอกไปว่าคลื่นไม่ได้มาแบบแค่ทางหัวเรือนะมันก็จะมาจากทุกทิศทางเลย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เวลาห้าโมงเก้านาทีนะครับนอนไปตั้งแต่บ่ายนอนสนุกมากเดี๋ยวเรามีแสดงตอนหกโมงครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งตอนสี่ทุ่มเซตละสี่สิบห้านาทีนะครับวันนี้เป็นการเล่นแจ๊สนะครับเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเครื่องเป่าสองคนนะเป็นแจ๊สเซตเล็กวันนี้จะเป็นเต็มวงครับเครื่องเป่าห้าคนเลยในเซตแรกนะเซตหลังก็จะเป็นเครื่องเป่าสองคนเหมือนเดิมเป็นแจ๊ส quintet นะครับ เดี๋ยวมาดูอัปเดตทะเลหน่อย พระอาทิตย์น่าจะตกแล้ววันนี้ น่าจะตกแบบมันเริ่มจะมืดขึ้นแล้ว อ่า ดูช่องสามจะเป็นแผนที่แป๊บนึงนะ โอเค เราใกล้ถึงคอสตาริกาแล้ว พรุ่งนี้เรือจะจอดที่คอสตาริกานะครับ ความเร็วเรืออยู่ที่ สิบสอง น็อต กว่าๆนะ ตั้งแต่เช้าแล้ว วิ่งเรื่อยๆนะ ยังอยู่ที่ร่องลึกเหมือนเรือ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตนะครับ หรือว่าประมาณ ห้ากิโลเมตร เกือบหกกิโลเมตรนะ ห้ากิโลเมตรครึ่งประมาณนั้นนะ ลึกลงมาข้างล่างนะครับ อุปกรณ์ที่จะเตรียมไปเยอะมากครับ แน่นอนว่าเครื่องดนตรีทรัมเป็ตฟลูเกลฮอร์นวันนี้เล่น เพลงเยอะครับ เอ่อ เพลง แล้วก็ เอฟเฟกต์ร้องสำหรับ เอ่อ ฟังเซต ใน เซตที่สองครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ชาร์จ ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่ทั้งสองอันเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เวทีชั้นหกนะครับ ท้ายเรือเป็นโคโลนีคลับนะครับ เป็นคลับ เป็นบาร์ แล้วก็คลับมีโต๊ะพูลโต๊ะอะไรด้วยตรงนั้น ถ่ายอยู่ท้ายเรือนะครับ แล้วเจอกันครับ ดูพระอาทิตย์ตกครับสวยมากข้างนอก
Two, one, two, three.
มีวงเพื่อนเล่นอยู่ มีวงเพื่อนวงเพื่อนจากชิลีเล่นอยู่
There's only one cure for this body of mine. That that girl that I love so far was
ไปถ่ายใกล้ๆ
I promise gonna cut my love. I'm all shook up. Oh, oh, yeah, yeah, yeah. Oh, oh, yeah, yeah. I'm all shook up.
เล่นเซตแรกเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมีอีกเซตตอนสี่ทุ่มนะ แต่เป็นวงเล็กนะครับ ตอนนี้มีเหมือนมีเอ่อละอองคลื่น หรือว่าฝนวะ ไม่น่าจะใช่ฝนครับ น่าจะเป็นละอองคลื่นที่ลมพัดลมแรงมาก ลมแรงมากเนี่ย เพราะว่าไม่ไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝน เมื่อเหมือนเมื่อวานนะครับ เอ่อลมแรงจนพัดแบบคลื่นที่มันเป็นกระจายขึ้นมา กระทบตรง lifeboat ข้างบนหรือที่ข้างบนแล้วก็หยดลงมาข้างล่างนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรือจะจอดที่ประเทศคอสตาริกานะครับ ตอน สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ พรุ่งนี้จอดยาวเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเล่นอีกเซตหนึ่งแล้วก็จะอาบน้ำพักผ่อนแล้วครับ วันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยมากทำหลายๆอย่างมากวันนี้ มีซ้อมส่วนตัวถ่ายคลิปให้ทุกคนหลายที่มาก แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางที่ดุเดือดมากตอนนี้ใน TikTok ก็คือชื่อช่อง มิสเตอร์ วัน ที พี ครับ แล้วข่าวสารอะไรความรู้อะไรต่างๆ อยากสอบถามอะไรเนี่ย จะมีผมแล้วก็แอดมินช่วยตอบในเอ่อ Facebook Fanpage ชื่อว่า มิสเตอร์ วันชาวเรือนะครับ เพจจริงมีเพจเดียวสร้างเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่เหลือปลอมหมดนะ เพจจริงเนี่ยมีปักหมุดไลฟ์สดเห็นหน้าผมนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับวันที่ เก้า พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย